ขอเป็นปลาได้ไหมเพราะแฟนคลับเขาเป็น
สวัสดีค่ะ
ใส่ใจดี
โอ้ยพี่เบนเนี่ยใจร้ายว่ะ หืม
ค่ะ
พอคิดเงินถูกปะคะ
ให้เกินได้แต่อย่าให้ขาดนะคะ
พอรู้ยังว่านี่คืออะไร
เยี่ยมบอง
เยี่ยมบอง
กินไม่ได้
อันนี้เอาไว้ใส่ในน้ำเนี่ยมีลายเซ็นด้วย ได้ค่ะสักครู่นะคะพี่หนูต้องทำภารกิจ
ขอบคุณนัททิวค่ะคุณนัททิวนะคะถึงคิวถ่ายรูปกับน้องจอยนะคะรบกวนขึ้นเวทีด้วยค่ะ ขึ้นเวทีด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ซูมเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เอ้ย
ไซส์ M อะค่ะ
เอ้ย
ไม่หนูไม่มี
อยากเป็นจอย
เป็นไหมคะเป็นก็ได้นะคะพี่
เฮ้ยทุย
ก็มันไม่บอกว่า
คืออะไรวะ
ไม่มี
จอยค่ะน้องจอยรบกวนขึ้นเวทีด้วยนะคะ
เท่าไหร่ยังไงสองร้อยห้าสิบ
ดูท่าขึ้นโอ้ เขาจะขึ้นในขนาดนั้น
เป้าขาด
เฮ้ยซูมไงอะพี่ เอาไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยมันข้างหน้าขึ้นข้างบนเออนั่นแหละหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอคิวของนัททิวก่อนนะคะถ่ายกับน้องจอยค่ะ
ดูดูหน้านัททิวดูหน้า โอ้โห
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เยอะเยอะ
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะ
คุณวันธนาแฟนคลับพี่นัทอยู่ไหนคะพี่นัทศักดาทร
ไม่ได้ด้วย ให้จอยเซ็นลูก
คุณคุณเต้ยอยู่ไหนคะ
ห้าร้อย
คุณเต้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
นัททิวคะ รบกวนถ่ายรูปต่อค่ะ ได้เลย
อย่าแซว
ใครที่ยังอยากถ่ายรูปกับศิลปินอยู่นะคะ ยังเหลืออยู่อีกนะคะสำหรับรูปโพลารอยด์ท่านละห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะ
ว้าว
รายได้ทั้งหมดเนี่ยนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
จอยดูผอมอ่ะ โอ้จะให้เก๊กถ่ายรูปซะหน่อยเมื่อกี้ดูผอมเชียว
บอกไหมคะ
เออเมื่อกี้ไง ระยะนั้นน่ะจอยระยะนั้นน่ะใช้ได้เลยอ่ะ ระยะนั้นน่ะใช้ได้เลยอ่ะ ผอม
ช่วยซื้อเสื้อหนูหน่อยได้ไหมคะพี่
เมื่อกี้เจ็ดตัวแล้วค่ะ
ใครยังไม่ได้ซื้อเสื้อมั้งคะพี่อ้าพี่ไทยมาซื้อเสื้อหน่อยค่ะพี่
อ้าวพี่ไทย
อ้าไทย หกร้อยห้าสิบเงินทั้งหมดนะคะเข้าสู่ซื้อเสื้อซื้อเสื้อ
พี่ไทย
ซื้อเสื้อไหมคะ
มาเจอพี่สองคนนี้ดีกว่า ผมเห็นแล้วผมอดแซวไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ผมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมผมผมเห็นตั้งแต่ข้างบนแล้วอ่ะแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยเขา ทุ่มเทของพี่ผมเลยอดแซวไม่ได้ มันสุดยอดมากเลยครับพี่ ถึงจะเอาเก้าอี้มาต่อเลยอ่ะ เจ๋วมากอ่ะ พันทิปที่มันขายแผ่นโป๊เอ้ยไม่ใช่แผ่น
ใครยังไม่ซื้อเสื้อบ้างคะพี่
เห็นแล้วถูกใจจริงๆพี่สองคนนี้เนี่ย คือคือถือกล้องพบตอนนี้โดนเราแซวนะมือสั่นเลย มือสั่นมือสั่น
ใครที่สนใจจะถ่ายรูปโพลารอยด์อีกนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะ ถ่ายกับศิลปินท่านใดก็ได้ หรือว่าจะถ่ายรูปรูปหนึ่งก็มีศิลปินหลาย ๆ คนก็ได้นะคะ ลงชื่อที่ข้างๆเวทีนะคะ
เอ๊ะต้องมีคนตัดต่อนี่
ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสอง
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับทางนี้มีขายเสื้อนะครับผมหกสิบ หกสิบ ล้านน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผมก็รายได้ทั้งหมดนะฮะจะนำไปมอบให้กับสภากาชาดไทยนะครับผมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาถ่ายรูปโพลารอยด์นะครับกับแพรวหรือจอย เอฟ แปด นะครับพี่ซานิ เอฟ หก นะครับพี่ณัฐศักดิ์ดาธรหรือว่าผมนัททิวนะครับครบยังครบนะครับก็มามามาถ่ายรูปกันได้นะครับบริจาคเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับสำหรับเสื้อผ้าก็ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับอยากช่วยเหลือคนไทยกันเองก็มานะครับผม
หยุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ แน่นอนจริงแน่นอนจริง มา
อ่ะพี่กันหน่อยนะ
เดี๋ยวสวัสดีพร้อมกันนะครับ
โอเค พร้อมนะห้าสี่สามได้มาครับ
สวัสดีครับผมผมนัททิวครับ
ธนาธรครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาขายเสื้อนะครับเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการนะครับ หกสิบ ล้านน้ำใจคนไทย
อ่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ คือทั้งวันนี้ถืออย่างเดียวเลย วันนี้นะครับน้องจอยกับน้องแพรวเราก็ทำอะไรบ้างนอกจากขายเสื้อแล้วได้ข่าวมีถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาแพรว
อ้าว
ก็มี
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ห้าร้อยค่ะ
เออชอบตรงนี้แหละเอาละครับอาต่อไปอะไรนะฮะ อาเสื้อตัวละเท่าไหร่ครับไปครับ
ร้อยห้าสิบบาทด้วยค่ะแต่แถมได้แต่ห้ามไม่ห้ามขาดห้ามขาด
ห้ามเกินก็ดี
ห้ามขาดเกินได้ห้ามขาด
ไปคอนเสิร์ต
ไปคอนเสิร์ต
เดี๋ยวคอนเสิร์ตเอาหรืออยากได้อะไรอีกไหมครับ
ก็รายได้ทั้งหมดวันนี้นะครับก็จะนำไปมอบกับสภากาชาดนะครับก็เข้า
เข้าสภากาชาดแต่
ค่ะ
ครับและรายได้ทั้งหมดวันนี้นะครับก็จะนำไปมอบให้กับ
ครับผมก็เป็นว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยแฟนคลับเรามากมาย
อีก
มาเดินห้างด้วย
ยี่สิบนาทีนะคะเสื้อกำลังวิ่งขึ้นมาค่ะเสื้อถึงแล้วนะคะรอสักครู่นะคะ
ก็ให้กำลังใจแล้วก็มา มีน้ำใจบริจาคเงินกันอย่างมากมายนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ อ่าครับผมขอบคุณครับ เด็ก ครับ อ่าคอนเสิร์ต พี เอส All Season นะครับตอนแรกเราจะเล่นในวันที่
สิบสองพฤศจิกายนค่ะ ขอบคุณที่โยนมา
ครับผม
ตกใจเลย
ครับผมสำหรับ สิบสองพฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
เราเล่นไม่ได้แล้วนะครับ
เราเล่นไม่ได้ค่ะเราเซอร์ราวไปน้องน้ำนะคะน้องน้ำมาเยือนเอฟออซีซั่น
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะย้ายค่ะย้ายไปวันที่
เดี๋ยวนะที่โกรธ
ทำไมถึงดีใจจำตัวน้องน้ำโกรธน้องน้ำมาก
โกรธน้องน้ำมาก
รอดูสถานการณ์ค่ะว่าน้องน้ำจะมาเยือนอีกไหมถ้าน้องน้ำยังไม่ไป
เราก็
เราก็ไม่ไป
เราก็ไม่เล่น โอเคครับผมเอาเป็นว่าฝากคนด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดยังเล่นอยู่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับเจอกันแน่นอน
ครับช่วงนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยนะครับเอ่อน้ำมันมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเผชิญหน้ากันอย่างมีสตินะครับเข้มแข็งค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละนิดนะครับยังไงก็มีเราทุกคนแล้วก็มีอีกหลายๆฝ่าย
อิทธิพลมากเลยนะเนี่ย หน้าตาเราสู้ไม่ได้แต่เราพูดมากเว้ย เอาล่ะเราเดินต่อไป เราเดินต่อไป